มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระพยอมพูดแล้วนะคะ หลังตู้บริจาควัดท่าไม้ ขอให้ได้สมบัติคนอื่น จากกรณีที่วัดท่าไม้มีการวางตู้บริจาคขอพรข้อต่างๆ รวม 20 ตู้ เพื่อที่จะให้ญาติโยมหยอดเงินลงไปในกล่องตามศรัทธา เพื่อเป็นการทำบุญนะคะ ส่วนเงินที่ได้มาจากตู้บริจาคทางวัดท่าไม้ จะส่งไปทำบุญที่มูลนิธิช่วยผู้ยากไร้ โดยแต่ละกล่องจะเขียนคำขออธิษฐานตามความปรารถนาของผู้ที่มาทำบุญ ซึ่งช่องที่ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากก็คือ เช่น ขอให้สบายนั่งกินนอนกิน ขอให้ได้สมบัติของคนอื่น ขอให้ได้มรดก ไม่ขออะไร เป็นต้นค่ะ ล่าสุดนะคะ 18:30 น.ของวันที่ 24 มีนาคม 65 ผู้สื่อข่าวนะคะเดินทางไปยังวัดสวนแก้ว ตำบลบางเลน จังหวัดนนทบุรี เพื่อสอบถามกรณีดังกล่าวกับทางพระราชธรรมนิเทศ หรือพระพยอมกัลยาโน พระพยอมเปิดเผยนะคะว่าตู้บริจาคที่เห็นอยู่ หลายข้อก็พอรับได้เช่น ทำบุญแล้วได้ขึ้นสวรรค์ ทำบุญแล้วมีความสุข และส่วนเรื่องทำบุญ ให้เรื่องโลภโกรธละลง แทนสมควรที่จะมีแต่ก็ไม่มี แต่กลับไปมีข้อตรงข้ามกัน ส่วนเรื่องการทำบุญและขอให้ได้สมบัติของคนอื่น และขอให้พ่อตาแม่ยายรัก ซึ่งตนมองว่าอาจจะไม่ใช่เจ้าอาวาสคิดเอง อาจจะเป็นคณะกรรมการคิดขึ้นมา ซึ่งในหลายๆความคิดที่มีบางคนที่ชอบคิดแปลกๆ ตนมองดูแล้วตนรับไม่ได้กับเรื่องนี้ ถ้าเป็นเรื่องได้สมบัติของคนอื่น เปรียบเสมือนการขโมย แต่ดูรวมๆแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ทำบุญแล้วต้องการสิ่งอื่นแอบแฝงไปด้วยเหมือนกลายเป็นการเพิ่มกิเลส การทำบุญแทนที่จะลดเลิกกิเลสความโลภ แต่ตู้บริจาคนี้เหมือนเป็นการส่งเสริมให้กิเลสเพิ่มมากขึ้น จึงเชื่อว่าไม่น่าจะใช่พระที่เป็นคนคิด ทำให้มีข้อติเตียนเกิดขึ้นกับวัดท่าไม้ จึงยกให้เป็นประวัติศาสตร์เพราะเกิดมาเพิ่งจะเคยเห็น ส่วนเรื่องขอให้นั่งกินนอนกินสบาย คนเราจะไม่คิดทำอะไรเลยหรือว่าอย่างไร ถ้ามีคนคอยให้ตัวเองก็ต้องยิ่งหา ไม่ใช่มานั่งคอยรอบุญเพื่อช่วยให้ตัวเองสบาย เป็นการเขียนหน้ากล่องที่ไม่สร้างสรรค์ ไม่มีความคิดทางภูมิปัญญา เหมือนเป็นการแนะนำคนให้นั่งกินนอนกิน ประโยคเหล่านี้ไม่สมควรที่จะมาติดที่ตู้บริจาค ถ้าติดว่าทำบุญแล้วขอให้กิเลสลดลง อย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ และให้ลองดูว่าคนจะใส่เยอะหรือน้อย ถ้าคนใส่น้อยแสดงว่าคนที่มาทำบุญ หวังผลและกิเลสเยอะ เหมือนการหาผลแสวงในการทำบุญ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ